เห็ดผึ้งขมค่ะ เห็ดผึ้งหวายเห็ดผึ้ง
Oh,
หวาย
didn't notice that stuff. I did not notice that. Mommy, can I have the small one for something to eat?
What one?
The small one. Yes, sorry. Oh.
ออกแล้วค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเนี่ยค่ะ ออกแล้วค่ะ บอกค่ะ เห็ดผึ้งเนยออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
Mommy, I came in to see it.
Here you go, lovely.
And why do you have to leave them there?
Mm-hmm.
Another one?
Yeah, lovely. ออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะดอกก็ค่อยง่ายค่ะ โอ้ย แมงกินเลยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอา ปังเกือบมาบ่ทัน โอ้ย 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 ออกแล้ว ออกแล้ว ดอกนี่ ดอกนี่ทาดกินพี่น้อง อืมหอมเชียว โอ้ย หอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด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 ออกแล้ว ออกแล้ว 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 เนี่ยค่ะ เห็ดอ่ำเห็ดลมเนาะค่ะเนาะกำลังดอกน้อยๆเลยค่ะ เห็ดลม ถอนถอนค่ะ เห็ดลม เห็นบ่โอ้ย แต่ก็บ่ค่อยงามค่ะพี่น้อง ดอกน้อยแฮงแมงกิน แมงกิน แมงกิน ซองเบิ่งเห็ดผึ้งว่าออกยังเนาะค่ะเนาะอุ๊บ อุ๊บ มีอยู่เห็นแวบแวบแวมแวมเห็นบ่พี่น้องค่ะ เจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นบ่แต่ปางเห็นอยู่เด้นี่ ปางเห็นอยู่เด้นี่โอ้ย พี่น้องค่ะ ปางเห็นอยู่ เนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะ ปางเห็นอยู่ค่ะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นบ่ เก็บเก็บเลยนะคะนะเห็นบ่คะ เก็บนำกันเก็บนำกันเห็ดผึ้ง ดอกกำลังตุ่มๆค่ะพี่น้องค่ะหลังจากฝนตกอาทิตย์หนึ่งนะคะเนาะ โอ้ยเนาะพี่น้องบ่ทันแมงคือเก่าค่ะแมงชอบกินหลาย แมงชอบกินหลายค่ะพี่น้องเห็นบ่ พูนนั่นดอกหนึ่งนั่นค่ะนะเห็นบ่ค่ะนะ อย่าปังอย่าเคลียร์กิ่งไม้ออกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยน้ำค่ะพี่น้องน้ำ เนี่ยค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ โอ้ยดอกงามๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ มีอีกบ่น้อ สามดอกนำกันค่ะพี่น้องอุ้ยดอกนี้ ดอกนี้ยังน้อยอยู่เห็นบ่ค่ะพี่น้องเอาไว้นี่แหละเนาะเอาสามดอกตุ่มๆนี่ก่อนค่ะพี่น้อง สามดอกตุ่มๆนี่ก่อน ซองต่อซองต่อค่ะพี่น้องแต่ดอกเนี่ย ลูกค่ะลูกเพิ่นเนาะค่ะยังทันได้ขึ้นนะ ปิดไว้ ซองได้ค่ะพี่น้องค่ะ ปางกระวุ่นได้กับป้าเห็ดนี่ค่ะพี่น้องค่ะ วุ่นได้กับป้าเห็ดนี่ล่ะมือมือบ่เฮ็ดหยัง เว้าไป มือมือบ่เฮ็ดหยังว่าซั่น เห็ดน้ำหมากค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดน้ำหมาก ดอกใหญ่เลยทีเดียว แต่ว่าเฒ่าค่ะพี่น้อง ขายังแน่นๆ อุ้ย เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น เดี๋ยวปางเอาเจ้าถิ่นออกก่อนปางแต่ย่านได้เจ้าถิ่นนี่ มาบ่ทันเจ้าถิ่นค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยเนาะ ขาใหญ่เลย เอาไว้ให้เจ้าถิ่นกินน้ำ ย่างต่อย่างต่อ เนี่ยค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆดอกค่ะ ยังทันได้ใหญ่ กำลังแตก
Mommy, can we plant this in a pot
เย็ดเลยไป
with soil in it?
เย็ดเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะสองสามดอกนะคะเนาะ เห็ดเพิ่นกำลังออกขึ้นมาอีกค่ะ หลังจากฝนตกสองสามมื้อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะพามาเจาะว่าเพิ่นจะดอกใหญ่บ่
Unless I found one right there.
โอ้ไรแต่วันนะฮะ
Eaten.
เห็ดกะทยอยออกค่ะพี่น้อง
Right.
ดอกน้อยๆสองสามดอกเนี่ยค่ะ
Think they're talking.
แมงจอไปแต่ตัวนี้ เดี๋ยวปางจะรอให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยจังมาเก็บเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปางจะไปเช็คดูในหนังสือนำพร้อม เห็ดผึ้งเลือด เนี่ยค่ะ นี่คือเห็ดผึ้งเลือดตัวนี้ก็กินได้แต่ว่าเพิ่นเฒ่าค่ะ เห็นเพิ่นซาไป ดอกบ่ค่อยใหญ่ค่ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ เห็ดน้ำหมากค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดน้ำหมาก นี่คือเห็ดน้ำหมากกินได้เด้อค่ะเด้อตัวนี้ เห็ดน้ำหมากคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่เห็ดน้ำหมากช่วงนี้ เนี่ยค่ะ What's that, darling?
Puffball. Whoa! I never saw a mushroom like that.
ปาดโถเบิ่งเอาพี่น้อง
I thought it was a parasol mushroom, but it's a puffball.
Oh my goodness.
See?
Oh my goodness. เห็ดก้อนขี้ทัง Look at that. That one small one broken. That one very big. เห็ดก้อนขี้ทังเนาะค่ะนะ You want pick up honey? ปาดโถปาดโถ
Can you break off the roots?
ปาดโถปาดปาดปาด ปาด
Well, that's weird, kind of.
หนักขนาดเลยค่ะพี่น้องค่ะ
Can you bring it back home and show Daddy?
ขนาดน้องณลินเดี๋ยวเอามา เฮือน
I bring it back home and show him.
โอเคเบิ่งแน่ครับ
Something's living in it.
What kind of mushroom here, honey?
Puffball!
Puffball? Oh my god.
Something.
ซ้อมเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องค่ะ ซ้อมเบิ่งนำกัน เป็นหยังเนาะโอ้ย ใบไม้คิดว่าดอกเห็ด ใบไม้แดงๆนั่นคิดว่าดอกเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เพื่อนๆจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ สงสัยจะมีให้เก็บเท่าที่พาเก็บนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้มื้อใดปางขยันจะพาขึ้นไปอีกป่าหนึ่งที่มีเห็ดหลายๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ปางบ่อยากเข้าป่าค่ะ ป่ามันรกมากค่ะ ป่ามันทึบ ปางเลยบ่อยากเข้า ก็เลยได้แต่พาเลาะรอบๆบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ สงสัยจะเบิดบ่มีให้เก็บแล้วพี่น้อง เอาไว้มื้อใหม่จะพามาจอบอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอ่าคลิปแม่บ้านเก็บเห็ด บายค่ะ บายเนาะ เบิ่งบรรยากาศนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อืมไปก่อน เนี่ยค่ะพี่น้อง หลังบ้านอีหลีค่ะ หลังบ้านหน้าบ้านสองจุดที่พาเดินเดินเก็บเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วบาย โดนแล้ว